สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีกับช่องไก่น้อยในเยอรมันนะคะทุกคน วันนี้ ไก่น้อยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยสบายค่ะ เจ็บครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนโคโรนาหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ไก่น้อยจะมากินไส้กรอกอ่ะวุ้นเส้นค่ะทุกคน พอดีว่ามันเป็นหวัดน่ะ มันเลยอยากกินของเปรี้ยวๆ ไก่น้อยสั่งมาจากอ่าอินเทอร์เน็ตค่ะ ย่างร้อนๆค่ะทุกคน มาจ้ะ มากินด้วยกัน นี่ผักแล้วนะคะ มีขิงแล้วก็ กะหล่ำค่ะ ร้อนค่ะ อืม เปรี้ยวพอดีกินเลย ไม่สบายค่ะ เสียงก็แหบ อยากกินของอะไรที่แบบว่าเปรี้ยวๆอ่ะ อืม ร้อนค่ะ ต้องกินร้อนๆเนาะ มันถึงจะอร่อย แต่นายขออนุญาตตัดหน่อยนะคะ เพราะว่า มีด้ายค่ะ เจ้านี้เขาทำอร่อยค่ะ พอดีว่าไก่น้อยสั่งสองครั้งแล้วค่ะ คนไทยที่อยู่เยอรมันนี่แหละค่ะ เขาทำขาย กิโลละสิบสามยูโรนะคะทุกคน หนึ่งยูโรก็สามสิบหกบาทค่ะตอนนี้ คูณไปค่ะ เท่าไหร่ อืม กินไม่ได้ค่ะร้อน ไก่น้อยหนาวนะคะทุกคนแบบหนาวจนสะบั้นเลย เจ็บครั่นเนื้อครั่นตัว อาการเหมือนโควิดเดะเลยค่ะ แต่ว่าตรวจแล้วนะคะ ไม่มีค่ะ ขึ้นขีดเดียว เดี๋ยวจะรอ อีกสักสองวันแล้วค่อยซ้ำอีกทีนึง ตรวจซ้ำอีกทีนึงค่ะ ทุกคน ลูกสาวเป็นหมดแล้วนะคะ ทั้งสองคน แต่แม่กับพ่อยังยังไม่เป็นค่ะ แต่ก็ไม่อยากเป็นนะคะ อืม เปรี้ยวพอดีกินเลยอะไส้กรอก อร่อยมาก สามีเชียร์ฟุตบอล ใจจะขาดค่ะ ตกใจแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือไก่น้อยไม่สบายแล้วก็ มันชอบตกใจค่ะ นางก็เชียร์ฟุตบอลเสียงดัง วันนี้ไก่น้อย จะมาเม้าท์มอย เรื่องเรียนหนังสือค่ะทุกคน ขิงค่ะ ไก่น้อยอ่ะ เรียน ในกลุ่มคนไทยในเยอรมันนี่แหละค่ะเขาลงมา เขาแบบว่า เหมือนกับว่าเขารวมตัวกันแล้วก็จะมี จะมีครูมาสอนค่ะ สอนดีค่ะ กลุ่มหนึ่งจะมี สี่ห้าคนแล้วก็ เขาก็จะสอนสอนดีค่ะ วันละสองสามชั่วโมง จันทร์ถึงศุกร์ แต่เขาเรียนเช้าค่ะแปดโมงเช้า ไก่น้อยต้องรีบตื่นตั้งแต่ตีสี่ทำกับข้าว เพราะว่า ทำกับข้าวเสร็จแล้วเจ็ดโมงเช้ากันก็ต้องรีบไปไปร้านค่ะ จะต้องไปรอเปิดร้านแล้วก็ เตรียมของที่ก็จะแบบว่า เตรียมของนวดแบบเนี้ยแบบว่าเรียนเรียนจบแล้วก็คือ นวดลูกค้าต่อเลยค่ะ กันน้อยก็เลยเหนื่อย เหมือนกับว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ มันก็เลยทำให้เราไม่สบายหรือเปล่า อืมอร่อยค่ะ ถูกใจมาก ก็น้องทำร้อนๆเลยค่ะ อืมเสร็จ ตั้งหลายอันน่าจะหมดแล้วเนี่ยอร่อยขนาดเนี้ยอร่อยมากค่ะรอบเนี้ยเปรี้ยวพอดีกินเลยไก่น้อยจะเรียนออนไลน์แบบว่าให้ไก่น้อยมีพื้นฐานก่อนนะคะแล้วก็น้อยค่อยไปนั่งเรียนในห้องเรียนของของเยอรมัน
Oh. Ja. Ja.
ร้อนค่ะ
Aber wir müssen aufpassen auch. Aber wir haben auch mit, mit Chancen hatten wir auch ein paar jetzt noch ein paar Abschlüsse.
สามีคุยโทรศัพท์นะคะพอแบบพักพัก ครึ่งแรก
Aber Bähnchen ist kotzen, glaube ich, heute.
นางก็จะโทรคุยกันกับเพื่อนชาวเยอรมันชอบฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะที่หนึ่งเลยค่ะ
So, ich muss ja auf Arbeit. Post ab, alter Scheiße, muss ich auch noch. Jo, doch. Nö, ihr auch nicht.
คนป่วยอะไรกินเยอะจัง
Ja, Mensch, wichtig, wenn wir heute wieder nicht verlieren, Alter.
กินอะไรก็อร่อยคนป่วย
Am besten wäre, wenn wir die drei Punkte wieder zwei null machen, dann ist alles gut.
ไก่น้อยเข้าไปเรียนกับกลุ่มคนไทยเยอรมันนะคะเขาตั้งกลุ่มมีอยู่ห้าหกคนค่ะทุกคนเก่งเท่านั้นเลย
Ja.
บางคนก็เยอรมันได้สิบปีแล้ว
Ja, den muss er ja fast machen.
บางคนก็คือแบบว่าไปสอบ บี ไอ แล้วและไม่ผ่านเขามาเรียนติวมีไก่น้อยคนเดียวค่ะพื้นฐานอ่อน
Hm.
งูกว่ากว่าเพื่อนในห้อง <laughs> ไม่รู้เรื่องแต่
Na gut.
แต่ครูใจดีค่ะ
Ja, danke, Tommy. Wir können ja nochmal telefonieren nachher.
เพราะว่า
So, neunzehn Uhr.
ไก่น้อยเพิ่งเรียนจบ อา บี ไอ มาค่ะแต่ที่ว่าไปเรียนนี่มันคือ
Ja,
ไก่น้อยเพิ่งเรียนจบ อาร์ ไอ ค่ะแต่ที่ไก่น้อยไปเรียนนั่นก็คือ บี ไอ ไปเลยค่ะมันกระโดดขึ้นสองชั้นที่จริงมันต้องไปตาม step step
<laughs>
อืม
Ja, aber geht doch nicht mal.
ไส้กรอกวุ้นเส้นรอบนี้ถูกใจมากค่ะทุกคนแซ่บเวอร์
Ja. Ja, da, da, da mal kommst,
แต่ถ้าใหญ่กว่านี้จะจะ
so mal, wenn du nächstes Mal kommst,
จะ เลิศมากเขาทำก้อนเล็ก
äh, wann du nächstes Jahr mal so herkommen willst, dann muss das mal
ไก่ น้อยชอบก้อนใหญ่ๆ
ein äh, ordnen bei mir. Weißt du, weil wenn ich das vorher, wenn ich, wenn ich, wenn ich sowas vorher weiß, dann äh, kann ich das schon mal einplanen. Äh, das ist ja geil oder Alter. Naja, das muss Anfang des Jahres äh, oder jetzt ey, im November meinen Urlaubsplan abgeben. Ja, ist so. Ja,
ไก่น้อยตื่นไก่น้อยตื่นตีสี่
ja,
นอนห้าทุ่มหกทุ่ม ทำให้แบบว่า พักผ่อนไม่เพียงพอค่ะทุกคน
genau.
ทำให้ร่างกายแบบ เจ็บป่วยได้ นอนอยู่ก็ ท่องหนังสือ <laughs> กลัวแบบว่า
Ja, nee, okay,
กลัวเราเรียนไม่ทันเพื่อนนะคะ
ja.
กลัวว่าเราจะต้องไปไปถ่วงเพื่อนในห้องเรียน กันแล้วก็เลยแบบสปีดตัวเอง ท่อง แต่วันนี้ไก่น้อยไม่เรียนค่ะ ไก่น้อยปวดหัว ไม่สบาย
Wir sollen, wir sollen alle mal Ronny besuchen kommen.
หรือ
Naja, nächstes Jahr mal geil. Hast du Lust, in die Schweiz zu fahren?
Ja,
Vor und Fan kann mitkommen.
gerne.
Hm?
Gerne. Oktober nicht kommen?
Doch. Er hat gesagt, wir sollen mal besuchen kommen. Geh mal rauchen.
สามีชวนไปหาเพื่อนอะ ที่สวิตค่ะ เอาลูกไปด้วย เพื่อนเขาทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์ ได้เงินดีดี หนาวค่ะ ใส่เสื้อคลุม อุ่นดี ตอนสามโมงเย็น แต่ให้หนาวแล้วก็สั่นเลยค่ะ เหมือนกับว่าไข้กำลังขึ้นเนาะ ต้องนอนห่มผ้า ที่ร้านนวด นอนสองชั่วโมง อืม ตื่นขึ้นมาดีขึ้นหน่อย แล้วก็ มากินยาทิฟฟี่ค่ะทุกคน กินยาทิฟฟี่สองเม็ด ตอนนี้รู้สึกว่าเออโอเค ไม่ค่อยปวดเนื้อปวดตัวเท่าไหร่ เพราะว่ายามันกำลังออกฤทธิ์หรือเปล่า แต่แกน้อยไม่ไม่นอนนะคะ เพราะว่า คงจะเป็นเพราะว่าเรานอนตั้งแต่ตอน สามโมงแล้ว คิดว่าน่าจะไม่นานก็คงจะหลับ หมดจริงๆค่ะทุกคน <laughs> อร่อย
Schmeckt.
อร่อย What?
Mhm. Ach, du hast das gekauft, oder was?
Ja, heute für fünf Plus.
Mhm. Ist scharf?
Mhm.
Ein Stückchen. Kostet mal nur ein Stück.
Ein bisschen sauer.
Mhm.
ผู้หญิงไทยนะคะ ที่จะมาอยู่ต่างประเทศ รัฐบาลเขาบังคับให้เรียนหมดค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะไม่ปวดหัว แล้วไก่น้อยนะคะ เป็นคนที่แบบว่าสมองช้าค่ะ ต้องทบทวนประมาณ สี่ครั้งห้าครั้ง ถึงจะเข้า สมองช้ามาก อืมทุกคน หมดจริงๆค่ะ มันอร่อยเนาะ อืม ไก่น้อยสั่งมาสองกิโลค่ะ เดี๋ยวจะสั่งอีก อร่อย อืม เพื่อนที่ทำงานนะคะ เขาสั่งมา สองกิโล อีกเจ้าหนึ่ง เขาขายยี่สิบสองออยนะคะ สิบสองยูโรค่ะ อันนี้เขาขายแค่สิบสามยูโร ขายถูก เจ้านี้ถูกแล้วก็อร่อย เจ้านั้นยี่สิบสองยูโรก็อร่อยนะคะ แต่ว่ามันแพง นี่อร่อย พอๆกัน กินแล้วก็จะนอนค่ะ ฝาอีกหน่อย กินไหมลูก กินไหมไส้กรอก หมดแล้วแหละ ถ้ากินแม่จะย่างให้ ลูกสาวคนเล็กค่ะ ไก่น้อยมีความโชคดี ลูกสาวคนเล็กสอนการบ้านค่ะ นางช่วยแม่ สอนการบ้าน เวลาแม่ไม่เข้าใจ ถ้าพ่อไม่ว่างนางก็สอนการบ้าน สอนการบ้านกลางวัน พอกลางคืนมาไก่น้อยก็อ่านให้สามีฟัง เราก็ออกเสียงให้เจ้าของประเทศฟังเนาะ มันต้อง มันต้องพยายามแล้วก็บวกความขยันค่ะทุกคน ถึงจะผ่าน หมดเกลี้ยงเลยค่ะ อร่อย อร่อยมาก ไก่น้อยไม่ได้อัดคลิปมาสี่ห้าวันแล้วก็เลย อัดคลิปให้ทุกคนกลัวทุกคนลืมค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน ไก่น้อยขอฝากคลิปนี้หน่อยนะคะ ไก่น้อยขอเป็นกำลังใจให้ ผู้หญิงไทยในต่างแดนที่มาเรียนภาษา เหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะต้องเรียนภาษาเหมือนไก่น้อยนี่แหละค่ะ ไก่น้อยเข้าใจเลยค่ะว่า มันมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับเรา สำหรับไก่น้อยไก่น้อยคิดว่ามันยากมาก แต่ว่า เขาเขาก็บอกว่าประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยมันมันจะทำให้เราปวดหัว เพราะว่า เรายังไม่ไม่เข้าใจเนาะ แต่ถ้าเราเรียนไปแล้วประมาณสองสามเดือน มันก็จะเข้ามาเข้ามา แต่ไก่น้อยสังเกตดูว่าไก่น้อยเรียนประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณสี่วัน ไก่น้อยว่ามันเข้ามาอยู่นะ มันมันก็เข้ามาอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้เข้ามาเต็มที่ มันก็เข้ามาทีละน้อยละน้อย ดีกว่าเราไม่เรียนเลย เพราะว่ามันจำเป็นกับการที่ว่าเราใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่ เยอรมันเนาะ เราจะต้องได้พูดได้สื่อสาร เพราะว่า บางทีสามีเราไม่อยู่แบบเนี้ย เราต้องไปซื้อของคนเดียว เราต้องบางทีเราก็อยากขอความช่วยเหลือ จากเพื่อนบ้านให้เพื่อนบ้านให้เพื่อนบ้านแบบว่า เอาของให้เราบางทีไปรษณีย์มาส่งของแบบเนี้ย เราไม่อยู่บ้าน เราก็จะได้แบบว่าคุยสื่อสารนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบจำเป็นมากทำไมรัฐบาลเขาถึงต้อง บังคับผู้หญิง ผู้หญิงไทยที่มาติดตามสามี เพราะว่ามันจำเป็นกับการใช้ชีวิตประจำวันค่ะทุกคน <laughs> พูดมากจนน้ำลายไหล โอเคค่ะ ทุกคนคลิปยาวแล้ว ไก่น้อยขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยได้ทำคลิปไว้ให้ทุกคนได้ดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า